สวัสดีครับจิ๊บครับคลิปนี้เราก็จะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Death March kara Hajimaru Isekai Kyousoukyoku และกับชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Death March to the Parallel World Rhapsody และกับชื่อภาษาไทยก็คือโศกนาฏกรรมต่างโลกเริ่มต้นจาก Death March อนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นอนิเมะแนวแฟนตาซีต่างโลกฮาเร็มผจญภัย โดยเรื่องย่อคร่าวๆนะครับซูซูกิอิจิโร่โปรแกรมเมอร์คนหนึ่งได้นอนหลับหลังจากที่เขาเพิ่งเสร็จงาน และเมื่อเขารู้สึกตัวอีกทีเขาก็พบว่าเขาอยู่ในสถานที่ที่ต่างออกไปจากตอนหลับ พร้อมกันนั้นก็ยังเจอกับหน้าต่างที่คล้ายกับมุมมองของเกม และชื่อของเขาก็ได้เปลี่ยนเป็นซาทูหลังจากนั้นเขาก็ได้พบกับเหล่ามอนสเตอร์จำนวนมาก และเมื่อเขาได้ใช้พลังจากหน้าต่างที่คล้ายกับระบบเกม เขาก็สามารถจัดการกับมอนสเตอร์เหล่านั้นลงได้ และทำให้เขาได้รับพลังต่างๆ มากมาย จากนั้นเขาก็ได้ออกเดินทาง แล้วเรื่องราวต่างๆ ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มรีวิวกันนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นรอบที่สองแล้วที่ผมได้ดู แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมสนใจมากเลยสำหรับการดูรอบนี้ก็คือ ในส่วนของชื่อภาษาไทยของเรื่องนะครับ ตอนแรกผมดูแบบไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าพอมาดูอีกรอบนึง ผมรู้สึกว่าชื่อภาษาไทยมันดูมีความน่าสนใจตรงที่ชื่อภาษาไทยของเขานะครับ ดูมีการเล่าเรื่องย่อแบบคร่าวๆไว้ในชื่อเลย ซึ่งคำว่าโศกนาฏกรรมนะครับในความหมายหนึ่งมันคือการสูญเสียครั้งใหญ่หรือว่าภัยพิบัตินั่นเอง และคำว่า Death March นะครับก็คือการสื่อถึงตัวพระเอกนะครับคำว่า Death March ในความหมายคือเป็นการปล่อยให้คนเดินไปเรื่อยๆ เพื่อไปยังอีกจุดหมายหนึ่งอาจจะเป็นในส่วนของเชลยศึกหรือว่าทาสโดยที่ถ้าใครเสียชีวิตในระหว่างการเดินเนี่ยเขาก็จะปล่อยให้เสียชีวิตตามข้างทางเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่า Death March เลยอาจจะสื่อถึงตัวเอกที่เป็นเหมือนกับทาสบริษัทนะครับแล้วก็เสียชีวิตลง ซึ่งพอเอามารวมกันนะครับโศกนาฏกรรมต่างโลกเริ่มต้นจาก Death March ก็เลยเหมือนเป็นการพูดถึงเรื่องย่อแบบคร่าวๆ โดยใช้ชื่อนี้นั่นเอง ผมเลยรู้สึกว่าชื่อภาษาไทยก็ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยทีเดียว แล้วก็มาพูดถึงในส่วนที่ผมสนใจสำหรับอนิเมะเรื่องนี้กันเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คืออนิเมะเรื่องนี้เป็นแนวต่างโลกที่สำหรับผมแล้วอิงความเป็นเกมค่อนข้างสูง โดยเฉพาะเกมแนว อาร์ พี จี หรือว่า เจ อาร์ พี จี และสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้ดูมีความคล้ายกับเกม และผมมองว่าค่อนข้างสร้างสรรค์ก็คือระบบ skill หรือระบบฉายาที่จะโผล่ออกมาเวลาตัวของซาตูทำอะไรบางอย่าง ซึ่งก็จะดูคล้ายกับระบบ Achievement หรือว่าระบบความสำเร็จของเกม และในเนื้อเรื่องนะครับก็จะมีบทพูดที่เกี่ยวกับการอธิบายการมาต่างโลก ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวเนื้อหาหลัก แต่ผมมองว่ามันก็สามารถอธิบายหรือสามารถอิงกับต่างโลกหลาย ๆ เรื่องได้ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมาที่น่าสนใจคือตัวเอกอย่างซาตู้ที่เป็นตัวละครสาย โอ พี หรือว่าเป็นตัวเอกที่มีพลังสุดโกง แต่ผมมองว่าตัวของซาตู้ก็ดูพยายามศึกษาพลังให้เข้าใจ และค่อนข้างจะระวังในเรื่องของการใช้พลังพอสมควรเพราะแม้แต่ตัวละครที่ใกล้ชิดกับตัวของซาตู้เองก็น่าจะไม่มีใครรู้ถึงพลังจริงๆของเขาแม้บางคนจะรู้เรื่องของซาตู้ว่ามาจากต่างโลกและมีความสามารถมากเกินไปก็ตามและในเรื่องของงานภาพนะครับสำหรับเรื่องนี้ผมมองว่าก็ค่อนข้างจะไปในทางกลางๆแม้ว่าจะมีฉากต่อสู้แต่ก็ไม่ได้มีแอคชั่นที่น่าตื่นเต้นอะไรและส่วนที่ผมติดอยู่สำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือช่วงเปิดเรื่องมี Impact หรือเล่นค่อนข้างใหญ่เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าช่วงหลังๆเรื่องก็จะดู drop ลงด้วยความที่เรื่องค่อนข้างจะเริ่มไปในทางสาย chill มากขึ้นแต่ว่ามีการเปิดเรื่องที่ค่อนข้างจะจริงจังและยิ่งใหญ่และถึงจะบอกว่าเรื่องค่อนข้างไปในทางสาย chill ซึ่งสำหรับผมหลักๆความ chill ก็จะมาจากความ โอ พี หรือว่าความสามารถของตัวซาตู้แต่เรื่องนี้ก็ดูจะพยายามเล่าให้เรื่องไปในทางจริงจังพอสมควรเลยทำให้ตอนที่ดูบางช่วงก็จะรู้สึกเหมือนอารมณ์หรือว่า mood tone มันดูขัดๆกันอยู่บ้างและก็ช่วงท้ายเราถึงจะเริ่มรู้สึกได้ว่าเรื่องค่อนข้างจะชัดไปในทางสาย chill มากกว่ารวมไปถึงฉาก comedy ในเรื่องที่ก็จะดูเอาไปใช้รวมกับช่วงที่เป็น service ซะส่วนใหญ่อาจจะทำเพื่อลดความ late ของฉากแต่ก็ทำให้จังหวะ comedy ในเรื่องดูไม่ค่อยมีความหลากหลายเท่าไหร่ก็สรุปโดยรวมสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะต่างโลกที่มีจังหวะที่ดู chill บ้างจริงจังบ้าง character ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ตัวละครหลายๆตัวก็ดูมีความน่าสนใจตัวเอกอย่างซาตู้ก็ดูเป็นตัวเอกที่ โอ พี และคิดถึงในเรื่องของการใช้พลังหรือวิเคราะห์ในเรื่องของพลังค่อนข้างเยอะแต่ว่าเรื่องยังถ่ายทอดตรงนี้ออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่และที่น่าเสียดายสำหรับผมก็คือเรื่องนี้ในช่วงท้ายเริ่มมีการวางปมและเรื่องเริ่มดูมีความชิลที่ชัดเจนขึ้นและสิ่งที่น่าดีใจที่สุดสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คงจะเป็นในส่วนของการประกาศทำภาคต่อสำหรับอนิเมะเรื่องนี้แม้ว่าจะยังไม่มีการประกาศวันฉายแต่ว่าก็ทำให้เราได้ใจชื้นขึ้นพอสมควรก็คงต้องรอลุ้นวันฉายกันต่อไปนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอนิเมะในคลิปนี้ก็คลิปต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ